เนื้อปลาแซลมอนต้มซอสญี่ปุ่น ชุ่มฉ่ำนะฮะ อร่อย เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะ มาดูปลาแซลมอนกันปลาแซลมอนเนื้อปลาล้วนๆนะครับ เป็นเนื้อปลาส่วนหลังของแซลมอนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำอะไรก็คือผมจะทำต้ม ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผมจะใช้ขิงแล้วก็แครอทแล้วก็สูตรนี้ผมจะใช้พริกขี้หนูนิดหน่อยเพื่อ ให้อร่อยอร่อยไม่เลี่ยนนะครับแล้วก็ จะใช้ เห็ดหอมแต่ทีนี้เพื่อนๆท่านผู้ชมจะต้องเอาเห็ดหอมเนี่ยมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ เอามาแช่น้ำอุ่นนะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะแข็งนะครับเพื่อนๆ ต่อไปที่เป็น พระเอกนางเอกก็คือซอสญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ใช้แบบนี้นะครับไม่งั้นมันจะฝาดนะครับ ดำหวานประมาณนี้นะครับ แล้วก็มิรินนะครับส้มสายชู นะครับมิรินนะครับ เป็นน้ำส้มสายชูญี่ปุ่น เอาละครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะฮะ เอาละครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับตอนนี้เราตั้งไฟนะครับแล้วก็เอาน้ำเห็ดหอมเนี่ยครับใส่ลงไปเลยน้ำที่แช่เห็ดหอมซึ่งล้างแล้วนะครับก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสเลยใช้ซอส ญี่ปุ่นนะครับ ทายุมินะครับใส่ลงไปนะครับ2ช้อน3ช้อนแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะชิมแล้วรสชาติที่ต้องการตอนนี้ใส่ปลาลงไปก่อนเลย ครับ นะฮะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะแครอท พริกขี้หนูแล้วก็ ขิง นะครับลงไป ทีนี้เวลาเพื่อนๆท่านผู้ชมต้มนะครับ เพื่อนๆเนี่ย ต้องรู้ว่าท่านมีจุดประสงค์อะไรตอนนี้ผมเพิ่ม ซีอิ๊วดำหวานนะครับลงไปนะครับ เวลาเพื่อนๆท่านผู้ชมจะ ทำเนี่ยต้องกะน้ำไว้ด้วยว่าต้องการให้มากน้อยแค่ไหนนะครับเอาละครับ ตามด้วยมิรินนะน้ำส้มสายชู จากข้าว ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ชิมเลยนะครับ ชิม ว่ารสชาติ ประมาณไหนนะถ้าได้ หรือถ้าไม่ได้อย่างไรจะเติมน้ำเพิ่มหรืออะไรก็อยู่ตรงนี้ครับเติมได้เลย นะค่อยๆทำไป นะตอนนี้ผมจะปิดฝา นะครับ แล้วก็ตั้งไว้คิดว่าจน ปลาด้านนี้สุก นะครับ พอปลาสุกได้ที่แล้วเราก็เดี๋ยวจะ กลับ ข้างปลา เพื่อให้มั่นใจว่า ปลาอีกข้างหนึ่งสุกนะครับ ทีนี้ ต้องระมัดระวังน้ำนิดนึงนะครับ ถ้าท่านใส่น้ำน้อยแล้วก็ไม่ได้ ดูจังหวะให้ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นนะฮะ อันนี้ผม รู้จังหวะนะครับเคยทำอยู่ แล้วก็ ผมต้องการน้ำน้อย นะฮะ ก็เดี๋ยว ได้ที่แล้วนะฮะน้ำมันจะหอดลงไปอีกนะครับเพื่อนๆโอเคเราคิดว่ามั่นใจว่าโอเคแล้วชิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจัดจานแล้วก็ ไปชิมกันครับเพื่อนๆครับ เอาละครับก็เสร็จสมบูรณ์ นะทีนี้เวลาเพื่อนๆทำเนี่ยเพื่อนๆต้องระมัดระวัง อะไรก็คือตอนที่ใส่น้ำนะฮะถ้าท่านต้องการให้น้ำมากเนี่ย ก็ให้เหลือคลุกคลิกเนี่ยก็ต้องใส่น้ำมากหน่อยนะครับแต่ของผมเนี่ยผมต้องการให้เป็น มีน้ำน้อยนะครับ เหมือนกับซอสเฉยๆนะฮะสังเกตดูว่าน้ำมันจะน้อยนะฮะ น้ำจะน้อย ชุ่มฉ่ำนะฮะ ได้เลย เนี่ยต้องการประมาณนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็ประกอบเป็นชุดข้าว เอาละครับ เดี๋ยวผมจัดการกับจานนี้ให้จบ นะครับ
ไปลองทำกันดูนะครับ วันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ